ไปแล้วครับ โดนแล้วครับวัดแล้วครับของใหญ่ครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรมาดูกันครับของใหญ่แล้วครับ ของใหญ่แล้ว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  ของใหญ่แล้วครับมาดูกันครับของใหญ่ครับของใหญ่ โอ้ใช่ไหมเดี๋ยวดูทีโอ้ยใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาหมายคลองอีกเช่นเคยนะครับ จุดนี้ก็ยังไม่เคยตกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่มาตกนะครับจุดนี้ คลองนี้ก็เป็นคลองเชื่อมแม่น้ำเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้น้ำหยุดไหลนะ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีตัวเข้ากินไหมนะครับ ช่วงน้ำไหลก็กินดีอยู่นะครับแต่ช่วงน้ำไม่ไหลอาจจะไม่กินนะครับ หรืออาจจะกินดีกว่าเก่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ 4.5 นะ 4.5 ตกเป็นแบบ balance แตะ2ตะขอนะครับ สาย main ก็ 3.5 นะครับสายหน้าก็ 3.0 นะครับ ตัวเบ็ดก็เบอร์1 1ตัวนะครับ 0.8 1ตัว เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ กินดะนะครับสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับกินทุกปลา นี่ครับนี่ครับกินดะนะครับกินทุกปลานะครับ ใช้ดีกับงานชิงหลิวสปิวนะครับ หน้าดินก็ได้นะครับ เอาไปผสมเป็นส่วนผสมนะครับก็ดีนะครับ โอเคเลยครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับเดี๋ยวมีเวลาถึง5 โมงเย็นนะครับจะได้กี่ตัวกี่แต้มหรือว่าจะ ไม่ได้นะครับมาดูกันเลย พร้อมแล้วก็ไปตกปลากันครับ ปลาเล็กเล่นตลอดครับลงไปแล้วครับไปแล้วครับโดนครับนี่ครับโดนแล้วครับปลาอะไรโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ตะเพียนครับตะเพียนครับ โอ้ยตะเพียนมาครับตะเพียนอีกแล้วครับ โอ้ตะเพียนสวยเลยครับโอ้ทีนี้กำมังครับกำมัง โอ้โหนึกว่าตะเพียนไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ตะเพียนครับกำมังครับกำมัง นี่ครับนี่ครับ กระมังโอ้โอ้แล้วเธอก็มาครับกำมังนะครับกำมังเลย สวยงามครับสวยงาม กามัง ไป ยังไม่ตอกครับตอกว่า ตอกหรือถอน ไปไหมไปไหมลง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 จึกเลย จึกโดดโดดโอ้โห ว้าวครับโอ้โหเต็มเต็มเลย <laughs> ว้าวว้าวว้าว อันนี้ผมตกนี่เขาเรียก balance แตะ balance แตะสองตะขอใช้สองเส้น มาแล้วครับมีอาการแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาละเอาละ รอบนี้โดนแน่ปลาตะเพียนด้วยครับเม็ดขึ้นครับเม็ดขึ้น เจอของใหญ่ไม่น่ารอดครับพออย่าเย็นเจอกันแน่ครับของใหญ่ ถอนมา5 ข้อต้องตอกนะหน้าตอกไม่ตอกนะครับโอ้ถ้าตอกโดนครับจึ๊กจึ๊กโอ้ยไม่ไปครับ ปื๊ด ว้าวครับโอ้ยเหมือนเดิมครับ ปลาเล็กชัวร์ครับแบบนี้ ของแท้เลย ถ้าเจอของโตโอ้โหเลยครับ
5 โลงี้มันก็ ล้มเลยเนาะ
เดี๋ยวโดนแล้วจะเรียกมาดู อาจจะเข้าต่อเอาไม่ได้หรอกตอนนี้มันเยอะอุปสรรคเยอะเนี่ยซ้ายขวามีแต่ตัวอะไรไม่รู้ โดนครับโดนครับถอนตะเพียนครับตัวนี้ตะเพียน 1000% ครับดูแล้วใช่ไหมใช่ไหมโอ๊ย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 ถอนครับถอนปุ๊กเลยใช่จริงๆครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ แล้วเธอก็มาครับแล้วเธอก็มา ตะเพียนครับตัวนี้ตะเพียนครับใช่เลยครับ ถอนปุ๊กขึ้นมาเลยครับเป็นตะเพียนจริงๆครับโอ้โหสวยเลยครับใสสวยเลยครับนี่ครับ แล้วเธอก็มาครับตาเพียนโอ้โหตาเพียนเลย4 นิ้วครับโอ้โห แต้มที่สี่ครับแต้มที่สี่ สวยงาม มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหกำลังคุยอยู่นะครับ ลุงแกหัวเราะ ทำไมฮะมันยังไม่ทันกินยังไม่ได้ตกครับของใหญ่มาครับเดี๋ยวนะเกี่ยวเลยครับเกี่ยวครับ เอา ต่อครับต่อครับมันมาแล้วมันมาแล้วของใหญ่ของใหญ่ แวะตลาดนัดหน่อย อาหารอร่อยอร่อยตลาดนัดมีขาย แวะเลยครับแวะเลย ถอนเอาแวะไหมตลาดนัดแวะไหม ใช่ตัวขึ้นน้ำเมื่อกี้นี่ไหม เอาแล้วครับเอาแล้วครับถอนแล้วถอนแล้วไปครับลงไปเลยปื๊ด ปื๊ดลอยแล้วครับลอยลงแล้วครับ วันโอ้โหสะดุดอีกแล้วอะไรเอ่ย โอ้ยเสียดายไม่น่ารีบเลย โอ้สะดุดครับสะดุด
ตัวเบ็ดตัวที่ตวงเบ็ดตวง
ว่าวครับว่าว เอา ปึ๊กโดนครับต่อครับบอกเราโดนครับต่อครับปลาอะไรปลาเอ้ยหลุดครับโอ้ยไปแล้วครับ
เสียดายเนาะ
ตัวไม่ใหญ่แล้วครับปลาตะเพียนนี่นะตะเพียนกระมัง
เท่าตะกี้เปล่าเนาะ
ประมาณนั้นแหละ ไปเลยครับหลุดครับ ตอก ไม่ดีครับกินยังไม่ดี
แม่ตะกี้ดึงสวยแล้วเนาะ ดึงวุบเลยอ่ะ มันต้องดึงแบบนี้
มันตอก ตอกจิ๊ก เอาครับกินแล้วครับกินแล้วครับปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับเมื่อกี้ตัวที่5หลุดนะครับ ถ้าได้10ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับเป้าหมายนะครับ ถึง5 โมงเย็นนะครับสัก10แต้มก็ถือว่าหรูแล้วครับ ของใหญ่ไหม ดูแล้วตะเพียนเยอะครับตะเพียนขึ้นเยอะครับ อีกหนึ่งปลาเป้าหมายนะครับตะเพียนนะครับโอ้โห เปิดไปไหมไปไหมลงแล้วครับลงแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนแล้วครับวัดแล้วครับของใหญ่ครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรมาดูกันครับของใหญ่แล้วครับ ของใหญ่แล้ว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  ของใหญ่แล้วครับ มาดูกันครับของใหญ่ครับของใหญ่ กินเลยลอยครับของใหญ่ ช็อกเกอร์นรกแล้วครับสงสัยอุ๊บอุ๊บใช่ไหม อุ๊บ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 โอ้ยสวยครับสวย โอ้ย โอ้ยของใหญ่ โดนโดน อืดอืดอืดยังเห็นว่าแวบครับดำๆไม่รู้ใช่ช็อกเกอร์ไซโลก็ไม่รู้ครับ โอ้ย ไม่เห็นดำๆน่าจะเป็นช็อกเกอร์ไซโล โอ้ใช่ไหมเดี๋ยวดูทีโอ้ยใช่ครับ ช็อกเกอร์โอ้ยสปีชีส์อเมซอนครับนี่ครับ โอ้ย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 โคตรใหญ่ครับ สปีชีส์อเมซอนมาแล้ว โอ้ยสปีชีส์ครับดำปีเลยช็อกเกอร์ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ยช็อกเกอร์ใหญ่ครับเอา ใหญ่จริงใหญ่จริง เดี๋ยวใช้ตักเลยครับเดี๋ยวคันหักครับ โอ้โอ้ยเดี๋ยวก็ปลาใหญ่ครับเป็นช็อกเกอร์ใหญ่ครับโอ้ยโอ้ยแล้วเธอก็มาครับช็อกเกอร์ โอ้ย โอ้ย โอ้โหตัวนี้โอเคครับผัดเผ็ดอร่อยครับ ตัวนี้ต้องเอาไปแล้วครับไงก็ต้องเอาไปครับ อ๋อผมเคยกินไปแล้วครับอร่อย เอาไปกินแล้วครับตัวใหญ่ไซโลต้องกินครับแบบนี้ต้องกินครับเอาไว้ไม่ได้ครับโอ้โหโอเคครับ ไซต้องกินครับโอ้โหน้าครับดูครับ ระบาดนะครับสปีชีส์ โอ้โห โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ดูครับ ดูครับดูโอ้โห โลขวาครับตัวนี้ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับโอ้โห ใหญ่จัดประหลัดบอกครับตัวนี้ครับตัวนี้โลขวาเลยครับนี่ครับ โอเคเลย เอเลี่ยนครับเอเลี่ยนใหญ่ครับ ไปต่อไปต่อ โดนครับโดนครับโดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหโอ้ยตะเพียนนี่ก็เนี่ย โอ้ตะเพียนครับกำมังครับกำมังครับโอ้โหเป็นกำมังครับ แล้วเธอก็มาครับเจ๊มังครับเจ๊มังครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ โอ้โหเต็มเต็มครับนี่ครับ เจ๊มังครับเจ๊มังตัวที่สวยครับนี่ครับ แล้วเธอก็มา กามัง สวยๆเลยโอ้พอได้ครับพอได้ครับ ครับ แต้มที่6แล้วครับ กามัง อ้าวดูกันดูกัน ถอนแล้วโอ้โหพุ่งขนาดนี้ไม่ทนแล้วโอ้โหถอนขนาดนี้ใช่แล้วครับไม่ทันอีกครับโอ้โหถอนสุดดอกเลย ถอนอะไรขนาดนั้น ปื๊ดโดนอย่างเงี้ยโดนโอ้โหไม่โดนอีกเอ้าโอ้ยดึงจนหายไม่โดนครับ โอ้ เฮ้ยถอนแล้วโดนครับโดนมันถอนครับมันคาบครับโดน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 โอ้โหตะเพียนครับตะเพียนตะเพียน บอกแล้วมันโดนครับมันคาบลอยคาบลอยคาบลอยตัวสวยครับปลาอะไร เฮ้ยตัวสวยครับตัวสวย ตัวนี้ตัวสวยครับตัวสวยเลย ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ โอ้ใช้ได้เลยครับโอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ยไซส์นี้แหละครับแจ๋วเลยครับ โอ้ยหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม ใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุด นี่ครับนี่ครับโอ้โห งามๆครับโอ้โหตะเพียน ตัวนี้เกือบครึ่งโลนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหคาบหนีเลย โอ้โหนี่ครับ5 นิ้วครับ โอ้8 นิ้วครับโอ้ ลุง FC บอก8 นิ้วนี่ครับโอ้ยสวยงาม
ไม่ใช่8 นิ้ว
โอ้โหโอเคครับ โอเคโอเค เอาไปโกนาวโกนาวหน่อย โดนครับถอนครับโดนแน่นอนครับถอนครับตะเพียนอีกแล้วถ้าถอนแบบนี้จะเป็นตะเพียนเปล่าตะเพียนหรือเปล่าน่าจะใช่ครับนั่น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 โอ้โหตะเพียนครับ ตะเพียนตะเพียนถอนต้องเป็นตะเพียนครับถ้าถอน นี่ครับแล้วเธอก็มานะครับแต้มที่7นะครับตะเพียน งามๆครับงามๆโอเคเลย
สองอาทิตย์ไม่หลุดเลยเนาะ
เอามาแล้วสึนามิครับ ของแท้เลยครับ แล้วเธอก็มา สึนา มิ สึนามิมาแล้วครับโอ้โห ไปได้ไหมครับโอ้ยมาแล้วครับสึนามินะครับนุ่นครับ โดนครับถอนครับโดนครับน้ำขยับกระสับกระจายครับบอกแล้วครับนี่ครับไม้แล้วครับไม้ครับตาเพียน โอ้โหงามๆเลยครับงามๆเลยครับ น้ำขยับครับน้ำขยับ นี่ครับ ตะเพียนเป็นหลักครับจุดนี้ครับนี่ครับโอ้โห ตัวสวยๆครับ4 นิ้วครับตัวนี้ ครับ ปลาเพียน โดนครับโดนครับปลาอะไรโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนเฉยเลยปลาอะไร โดนเฉยเลยปลาอะไรโอ้ยติดข้างมาครับ ติดข้างมาครับตัวเล็กครับ ปลากระบอก ปลากระบอกครับปลากระบอก ว่าจะเอาเบ็ดขึ้นมาใส่เหยื่อนะครับวัดมาแล้วครับเกาะเฉยเลยครับ ไป เจ๊หมอเจ๊หมอ เจ๊หมอก็มาครับตอนนี้ครับโอ้ เจ๊หมอมาแดดก็มานะครับเต็มหน้าเลยครับตอนนี้ครับแดดนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊หมอครับ เจ๊หมอ โดนครับโดนครับมาเลยมาเลย โอ้โหโอ้โหเจ๊หมอครับนี่โอ้ยจริงด้วยเอา โอ้ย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  ตามด้วยเจ๊แปบครับเจ๊แปบก็มาครับนี่ครับโอ้โห เจ๊แปบเจ๊แปบ เอา เจ๊แปบ มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ5 โมงแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ โอเคครับถือว่าผ่านอยู่นะครับ ปลาตะเพียนเข้ากินดีนะครับตัวสวยๆนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับตะเพียนเยอะกว่ากระมังนะฮะจุดนี้ แต่พอได้หลายแต้มอยู่ครับ Trophy ของจุดนี้ก็คือ ช็อกเกอร์นะครับโอ้โหไซส์โลกว่าเลย ไม่รู้มาได้ไงนะครับ สุดๆเลยครับช็อกเกอร์นะครับเป็น trophy ของจุดนี้เลยนะครับโอ้ย โอ้โห ถือว่าได้งัดกันไปนะครับ งัดช็อกเกอร์นะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ คนชอบตกปลา channel ก็ขอฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ ให้กับ FC กับท่านผู้ชมนะครับ และท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้คนชอบตกปลา channel ด้วยครับ คนชอบตกปลา channel ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นอกจากนี้แล้วคนชอบตกปลา channel ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มีความสุขนะครับ ความเจริญในหน้าที่การงานอีกเช่นเคยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดูปลารวมกันครับปลารวมนะครับ โอ้โห เสียงเครื่องมาขึ้นน้ำพอดีนะครับ5 โมงครับ ดังเลยครับ มาดูกันมาดูกัน พอได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ยาวเกินครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ย โอ้โห พอได้ครับ พอได้ครับ ตัวนี้สวยเลย โอ้โห trophy คือจ็อกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับ นู่นนะนู่นนะ โอ้โห 10 ตัวได้อยู่ครับ โอเค